Action.
และวันนี้ก็มาถึงครับกับ Red Dead Redemption ภาค 1 ที่ทำการ Remaster ไม่สิไม่พูดว่า Remaster ไม่ได้บอกว่าเป็นการ port ลงมาบนเครื่อง Nintendo Switch นะครับ และนี่ก็คือแผ่นมาถึงมือแล้วจริงๆ มันลงมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับ ก็ใช้เวลา 1 เดือนในการทำเป็นแบบ physical ซึ่งผมเก็บแบบ physical แน่นอนนะทำให้ผมต้องรอว่าเมื่อไหร่แผ่นนี้จะมา นั่นเองนะนี่คือหน้าปกของเขาก็คือ จอห์นมาสตันเนี่ยทำเสียงแหบๆไว้นะ เพราะว่าเสียงแกแหบจอห์นมาสตันนะครับ แล้วก็ด้านหลังมันแบบนี้นะดูใกล้ๆแบบนี้นะครับ เรามา unbox พร้อมๆกันเลย คลิปสั้นๆวันนี้ เราจะมาแกะกันนะครับ ดูซิว่าข้างในมีอะไร ต้องบอกก่อนว่ามี DLC ของ Undead Nightmare มาด้วย ไปดูกันเลย <laughs> นี่สำหรับคนที่เป็นแฟน Red Dead Redemption นะครับ ต้องบอกว่าภาคนี้เป็นภาคที่ 1 แต่จริงๆแล้วมันคือภาคต่อของภาคที่ 2 เอ้า งงละสิ <laughs> ไม่ต้องงงครับ นี่คือภาค sequel นะของภาคที่ 2 นั่นเองนะครับ ที่เราเป็น Arthur Morgan นั่นเองครับมาแกะแล้ว แกะซองออกมาเป็นแบบนี้ นี่เลยนี่ก่อนที่เราจะแกะโชว์ไปต่อครับผม เสียเวลานี่หน้าปกของเราสวยงามมากเป็นรูปจอห์นมาสตันนะครับ ด้านหลังแบบนี้มีบอกว่ามีเนี่ยชั่วโมงตั้งเสียงตั้งตรงเสียงตั้งตรงตอนเต้นเสียงตั้งเสียงตรงทำพูดเหมือนภาษาอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะแกะออกมานะครับมีอะไร คาดหวังว่ามีคู่มือแปว <laughs> ไม่มีอะไรเลยอุ้ยตายแล้ว มีแค่แผ่นอย่างเดียวแล้วก็ในแผ่นนี้นะครับ ไม่ต้องดาวน์โหลดเลยก็คืออยู่ในแผ่นนี้ทั้งหมดทั้ง Undead Nightmare แล้วก็ภาคหลักนั่นเองครับ ประมาณนี้สั้นๆกับ Red Dead Redemption แกะกล่องครั้งแรกนะครับมาเจอกัน